ดิจิตอลวอลเล็ตเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ บางครัวเรือนเนี่ยนะครับ ได้ถึง 4 คน 5 คน คนละหมื่น ถูกต้องไหมครับ ฉะนั้นในครัวเรือนหนึ่งเนี่ย บางทีมันจะมีเงินเข้านะครับ 40,000 บ้าง 50,000 บ้าง 60,000 บ้าง เพราะนะครับ คือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ในส่วนนี้ ฉะนั้นนะครับ มันก็จะเป็นรายได้ที่เข้ามาในครัวเรือนของเรานะครับ อยากจะฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ ในเรื่องของการใช้จ่าย อันนี้คือเป็นเงินของท่านนะครับ คือผมเป็นห่วงเงินของท่านนะครับ แล้วแต่ท่านจะพิจารณานั่นก็แล้วกันเนาะ อันนี้คือคำแนะนำนะครับ ท่านสามารถที่จะเอาเงินส่วนนั้นนะครับ คือมากองไว้รวมกันในบ้านท่าน สมมติว่าได้มาสัก 5 คนเนาะ ก็จะเป็น 50,000 ใช่ไหม เอามากองไว้แล้วท่านอยากจะทำอะไร ต่อเติมบ้าน ซื้อของเข้าบ้าน คือมันเป็นก้อนโตไงนะครับ มันไม่ได้กระจัดกระจาย ซื้ออะไรที่มันเป็นประโยชน์ในครัวเรือนนะครับ บางท่านก็บอกว่าอยากได้เครื่องสูบน้ำถ้าเป็นเกษตรกร ถูกต้องไหมครับ อยากได้รถไถ อยากได้อะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันเป็นประโยชน์นะครับ ที่มันสามารถใช้ได้นานๆ ใช้ได้นานๆนะครับ อยากจะแนะนำประมาณนี้นะครับ ถ้าจะเอาไปใช้หนี้มันก็อีกส่วนหนึ่งเนาะ ใช้ <laughs> อีกส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าผมคิดว่านะครับ น่าจะเอามาใช้ในสิ่งที่มันจำเป็นในครัวเรือนที่มันแบบยาวๆไปเลย ตู้เย็นอย่างเงี้ยนะครับ โทรทัศน์อย่างเงี้ย พัดลมอย่างเงี้ยนะครับ เครื่องสูบน้ำอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเกษตรกรนะครับ เครื่องตัดหญ้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมันเป็นประโยชน์ที่มันสามารถใช้ได้นานๆนะครับ อันก็นี่ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะ ก็ยินดีกับทุกท่านนะครับ ที่มีเงินในอากาศเข้ามาโดยไม่ต้องมาสร้างคลิปนะครับ ต้องขอขอบคุณรัฐบาลนะครับผม